ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ทำมาหากินยุคนี้เป็นยังไงกันบ้างครับมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกันมากน้อยแค่ไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิครับล่าสุดครับเศรษฐกิจที่เชียงใหม่ธุรกิจบางอย่างเขาบอกว่าอยู่แทบไม่ไหวแล้วนะฮะนักท่องเที่ยวแทบไม่มีส่วนภาคใต้ครับราคามังคุดร่วงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ โลละห้าบาทโลละเจ็ดบาท ไม่เคยเจอราคาแบบนี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับดูคลิปนี้ให้จบคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยรวมไปถึงมีข้อเสนอแนะยังไงมีแนวทางยังไงในการที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจแชร์กันได้นะครับพาไปที่นครศรีธรรมราชดูเรื่องมังคุดกันก่อนเลยก็แล้วกันครับ สถานการณ์ราคามังคุดที่นครศรีธรรมราชนะครับหลายคนชอบนะมังคุดจากนครศรีเนี่ยอร่อยปรากฏว่าตอนนี้เกษตรกรเครียดหนักครับ หกกรกฎาคมที่ผ่านมาราคาดิ่งสุดต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เหลือโลละ ห้าถึงแปด บาทเองครับ ต่อให้เป็นเกรดแบบ เอ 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 หรือว่า Triple A หรือ เอ เอ หรือ Double A ราคาต่ำที่สุดในรอบหลายปีครับ นอกจากจะขายไม่ได้ราคาแล้วเกษตรกรยังจะต้องควักเนื้อ มีหนี้มีสินเพิ่มขึ้นอีกต่างหากมีหนำซ้ำเงินที่จะเอาไปจ่ายหนี้ให้กับธกส ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ครับสามสัปดาห์ก่อนราคาอยู่ที่โลละยี่สิบสามบาทผ่านมาแป๊บเดียวฮะร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ ในปีนี้นะครับเกษตรกรหลายคนที่เป็นหนี้ธกสเนี่ยบอกเลยว่าไม่สามารถจะจ่ายหนี้ได้ตรงตามเวลา และไหนจะมีรายจ่ายประจำวันรายจ่ายของครอบครัวอีกเดือดร้อนไปกันใหญ่ครับ แล้วโลละห้าบาทถึงแปดบาทเนี่ยมันหนักมากนะ โลละห้าถึงแปดบาทว่าหนักแล้วใช่ไหมครับยังต้องจ่ายค่าแรงให้กับคนไปเก็บมังคุดอีกอะฮะค่าแรงในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยหารครึ่งไปสิสมมุติขายได้โลละแปดบาทเข้าเนื้อได้สี่บาทฮะ ที่เหลืออีกสี่บาทต้องจ่ายค่าแรงให้กับคนที่เขามาเก็บผลผลิตเก็บมังคุดให้อะ กลายเป็นว่ามังคุดหนึ่งตัน หนึ่งพัน กิโลกรัมครับเกษตรกรจะมีรายได้แค่ สี่พัน บาท ลงทุนลงแรงไปต้องเท่าไหร่ค่าน้ำค่าปุ๋ยค่าแรงค่าขนส่ง รายได้ สี่พัน หากลบกลบหนี้แล้วจะเหลือเท่าไหร่ครับเนี่ยเผลอๆเข้าเนื้ออีกต่างหากนะเขาเลยทนไม่ไหวไงฮะ ปุ๋ยกระสอบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท สารพัดค่าใช้จ่าย เจอแบบนี้ทำยังไงครับเห็นว่าล่าสุดจะนัดรวมตัวกันหน้าที่ว่าการอำเภอพรหมคีรีนครศรีธรรมราชร่วมกันหาทางออกแก้ราคามังคุดตกต่ำใครเจอมังคุดขายเท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยเออน่าแปลกนะ มังคุดที่สวนราคาร่วง ที่ตลาดอาจจะมีราคาขยับขึ้นมานิดหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเสิร์ฟเป็นเมนูอาหารเนี่ยตำมังคุดเนี่ยผมเห็นบางร้านเนี่ยราคาต่อจานนี่หลักร้อยเลยนะครับ มีข้อเสนอแนะยังไงให้ราคามังคุดเนี่ยมันสูงขึ้นคอมเมนต์บอกกันหน่อย เพื่อเป็นทางออกให้กับบรรดาพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนมังคุด ไปกันต่อที่เชียงใหม่ฮะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ล่าสุดครับเศรษฐกิจซบเซาภาคการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวแทบไม่มีเหมือนกันนี่ครับร้านเช่ามอเตอร์ไซค์บ่นเลยบอกว่าเปิดร้านมา ยี่สิบ ปี ปัจจุบันเนี่ยเงียบเหงามากถ้าไม่นับช่วงโควิด สิบเก้า ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ธุรกิจรถเช่าซบเซามากที่สุดตั้งแต่เปิดกิจการมาทำธุรกิจมา ยี่สิบ ปีไม่เคยเจอเจอแบบนี้ครับแม้จะเป็นช่วง low season จริงๆแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะลดลงอยู่แล้วแต่ที่หลายปีที่ผ่านมายังมีคนมาเที่ยวบ้างยังมีคนมาเช่ารถบ้างยังพออยู่ได้แต่ปีนี้แย่จริงๆครับชาวจีนไม่นิยมเช่ารถนักท่องเที่ยวจากยุโรปฝั่งตะวันตกหดหายไปหมด ยอดเช่ารถหายไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจเช่ารถที่เชียงใหม่ครับแถวแถวย่านถนนมูลเมืองใกล้ลานอเนกประสงค์ข่วงประตูท่าแพที่ตัวเมืองเชียงใหม่สะท้อนภาพเศรษฐกิจที่ซบเซาภาคการท่องเที่ยวที่เงียบเหงาครับคนไม่ค่อยมาเที่ยว แต่ร้านเขามีค่าใช้จ่ายทุกวันเงินเดือนพนักงานค่าเช่าร้านค่าบำรุงรักษารถเช่าตอนนี้คือจอดเรียงคิวเรียงคันกันฝุ่นเคลอะจับเลอะไปหมดเลยครับร้านไหนสายป่านไม่ยาวทุนไม่เยอะพอก็ต้องล้มเลิกหยุดกิจการไปก็เฝ้ารอความหวังว่าช่วง high season นี้จะมีคนมาเที่ยวกันเยอะธุรกิจนั้นจะกลับมาคึกคักอีกรอบหนึ่งและวิงวอนรัฐบาลครับช่วยหามาตรการกระตุ้นและฟื้นฟูการท่องเที่ยวหน่อยไอ้แคมเปญว่าเที่ยวไทยคนละครึ่งเนี่ยก็ไม่มั่นใจนะว่าธุรกิจรถเช่าจะได้อานิสงส์ด้วยหรือเปล่านี่คืออีกหนึ่งภาคส่วนที่กระทบ ทุกคนคิดเห็นยังไงครับกับเศรษฐกิจทุกวันนี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิครับและมีไอเดียมีข้อเสนอยังไงแชร์กันได้นะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนและทุกหน่วยงานที่กำลังแก้ไขปัญหา ดูคลิปนี้จบแล้วกดไลค์กดแชร์กด follow กดติดตามกด subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ